วิ่งคนเดียวก็ได้นะคะ ปกติก็จะมีเพื่อนๆมาวิ่งออกกำลังกายวันนี้ อยู่เชือกเดียวก็เฟี้ยวได้เหมือนกันค่ะแม่ๆจ๋าวิ่งไปหาใคร สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่าน สวัสดียามเย็นนะคะ
มุดมุด
วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากนะคะพาคำเหมินมานอนแช่น้ำกันนานๆไปเลยนะคะวันนี้
มุดมุดดิ มุดลงดิมุดลงมุด
คำเหมินบอกว่ายังไม่อยากกลับบ้านอยากนอนแช่น้ำนานๆนะคะ
ถอยถอยมุดลงมุด แกลงแกลง แกลงแก แน่ถอยแกลง ถอยลงแก แกลงแก แกลง
นอนลงนอนลงนะคะ
ถอยลงแก
ควานโต้งบอกนอนลงนอนลงขมืน
นอนลงนอน นอนนอน นอนลงแกดี
มาเปลี่ยนที่สระนะคะสระฝั่งนี้ก็จะเป็นสระ
นอนลง
ทางไปบ้านน้องโพนะคะ
แน่นอนลงนอนลงถอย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 
ไม่ค่อยมีเพื่อนๆมาอู้รีบไปไหนวิ่งไปไหน
ถอยถอย นะ ถอย ถอยเพื่อนโคนถอยถอย
จะไปไหน
เอามาอยู่แล้วเอามาอยู่แล้ว
ร้อง ค่อยค่อยรถ
ไปไหนนั่น
ไปไหนตรงนี้ไม่มีเพื่อน จะไปไหน โอ้
อ้าว
เอา
ถอย
ไปไหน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 
แน่แน่
ค่อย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 ขมืน ร้องก็จะไปไหนแล้วนั่นน่ะ
มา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 
ไปหาใครควันต้องวิ่งตามไม่ทันนะนั่นน่ะ
ถอย
โอ้โอ้ ร้องหาใครฝั่งนี้ วันนี้ไม่เห็นเพื่อนๆเลย
มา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 แน่ถอย มามามา มา เฮ้ย
ไปไหนไปไหนไปไหน
คนเดียวก็ได้เอ้าไม่มีเพื่อนมีคนเดียวก็ได้
โอ้วิ่งคนเดียวก็ได้โอ้ โอ้อยากมาวิ่งออกกำลังกายแต่วันนี้ไม่มีเพื่อนมาด้วยนะคะ
ไปแล้วไปคนเดียวเลย ไปแล้ว
ไปไหนไปไหนไปไหน วิ่งคนเดียวก็ได้นะคะ ปกติก็จะมีเพื่อนๆมาวิ่งออกกำลังกายวันนี้ อยู่เชือกเดียวก็เฟี้ยวได้เหมือนกันค่ะแม่ๆจ๋าวิ่งไปหาใคร โอ้ยเนาะแม่ๆขมื่นของแม่ๆทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ ปกตินะคะ ก็จะมีพี่ดาวนะคะ ไม่มีเพื่อนนะคะ เชือกเดียวเลยนะคะ วันนี้ฉายเดี่ยวไปเลย
สนุกสนานเถอะเนาะ
มาคนเดียวก็สนุกคนเดียวนะคะแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ไม่รู้ว่าร้องหาใครนะคะ ไปมาเดินออกกำลังกายเร็วๆ วิ่งแล้วทีนี้ ไม่ใช่44นะคะแม่ๆ14อีกครั้งนะคะ
ไม่มีใครเลยนะนี่
นะคะคำเหมินบอกใครไม่มาก็ช่างวิ่งออกกำลังกายคนเดียวก็ได้นะคะดูนะคะ ปล่อยทิ้งไว้ตรงนั้นอะ จะเดินตามควานโต้งมาหรือเปล่านะคะแม่ๆควานโต้งเดินล่วงหน้ามาก่อนแล้ว อยู่คนเดียวระวังรถเด้อมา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 เร็วๆรถใคร
รถ เปียบไหลเฮ้ยจับขึ้นแล้ว
ไปแล้วนะคะวิ่งตามรถหมูของควานเอกไหมนั่นขมืน <laughs> นะคะตรงนี้รถวิ่งเยอะนะคะแม่ๆนะคะเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ควานโต้งวิ่งตามทันไหมเนาะนะคะ ดู รีบมากเลยดู ขาสั้นๆใครบอกว่าวิ่งไม่เร็วนะคะแม่ๆมาดูคำหมื่นนะคะ วิ่งไปด้วยส่งเสียงร้องไปด้วยนะคะ วิ่งไปด้วยหอบขึ้นแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ควานโต้งไม่ไปละส่งเสียงร้องยืนอยู่กับที่ก็ได้ไม่วิ่งแล้วเหนื่อย ขนาดไม่มีเพื่อนๆนะคะแม่ๆสำหรับคำเหมินนะคะไม่มีเพื่อนก็ล่าเริงได้นะคะถ้าวันไหนเขาได้มาผ่อนคลายนะคะ สงสัยอยากพูดกับควานโต้งแต่ก็สื่อสารกันยังไม่รู้เรื่องเนาะเราเดาใจเขาไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะเขาส่งเสียงร้องทำไมนะคะ โอ้ยนะคะ พักเหนื่อยพักเหนื่อยลบ ลบลบลบพักเหนื่อยก่อน โอ้มาถึงตรงนี้ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆนะคะร้องหาใครร้องหาอาสิงน้อยเหรอ เมื่อวานหรือวันก่อนนะคะแม่ๆเรามาเจอกันตรงนี้ก็คือพี่ดาวคำสิงนะคะสงสัยจำกลิ่นได้ว่าวันนั้นอะมาวิ่งมีพี่ดาวด้วยมีสิงน้อยด้วยนะคะ แต่วันนี้ไม่มีใครมานะคะ เดินไปไหนก็ไม่รู้ ไปไหนนั่นไปไหน มุ่งหน้าไปฝั่งนั้นจะเป็นบ้านน้องโพนะคะ ทุกท่านนะคะ นะคะพักเหนื่อยก่อนค่ะหมื่นพักนี้เห็นพี่หมื่นเดินมาอาบน้ำที่สระใกล้ๆบ้านน้องโพนะคะ น้องโพก็เลยรีบเลยนะคะแม่ๆนะคะ โอ้เห็นสาวไม่ได้เลยนะคะแม่ๆมีขาที่5ออกมาด้วยนะคะ ใจเย็นๆครับ อายุยังน้อยอยู่นะคะ มองเห็นหน้าเฉยๆก็ขาที่5โผล่แล้วนะคะแม่ๆยังไม่ได้สัมผัสเลยนะคะ ขาที่5ออกมาแล้วนะคะ น้องเบียร์นะคะ นะคะ ดูเจ๊อ้วนของเรายืนรอเหมือนกันนะคะโอ้นะคะ พี่หมื่นไม่ได้เจอกันนานเลยอุ้ยขาที่5เธอออกมาด้วยนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวผมอาบน้ำก่อนนะ พี่หมื่นรอผมก่อน นะคะ ดูนะคะใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับอาลานะคะ <laughs> พ่อบอกว่าคุมไว้ก่อนนะคะ ยังเด็กอยู่นะคะ ขนาดเห็นแค่สาวยังไม่ได้สัมผัสขาที่5มาด้วยเลยนะคะ โอ้ น่ารักจริงๆนะคะ ก็คือช้างนะคะแม่ๆเขาเคยอยู่ด้วยกันเนาะก็มีความรักความผูกพันกันดูพี่หมื่นผมจับหน่อยผมคิดถึงจังเลยนะคะ ตัวน้อยๆก็มาแล้วนะคะแม่ๆอลาสิงก็มาด้วยนะคะแม่ๆ ลาสิงบอกผมอยู่บ้านน่ะผมได้ยินเสียงเจ๊หมื่นร้องดังลั่นเลยผมอดใจไม่ไหวนะคะผมก็เลยให้พ่อพาเดินมาหาพี่หมื่นนะคะ น้องโพบอกอย่าเพิ่งไปไหนนะ พี่หมื่นอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวผมอาบน้ำก่อนแป๊บนึงนะคะน้องอาบน้ำนะคะน้องอาบน้ำนะคะน้องโพ ส่วนเจ๊หมื่นของเรานะคะแม่ๆอาบน้ำวันนี้3รอบไปเลยนะคะเดินเหนื่อยเดินมาก็ร้องไปด้วยวิ่งไปด้วยร้องไปด้วยนะคะควานโต้งก็พาอาบน้ำที่สระมา3รอบแล้วนะคะตอนนี้นะคะ น้อยๆนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะแม่ๆเห็นสาวไม่ได้ค่ะที่5ก็โผล่เหมือนกันนะคะอายุเป็นแค่เพียงตัวเลขนะคะแม่ๆสำหรับคนหล่อของเรานะคะสิ่งน้อยนะคะแม่ๆขาที่5ก็โผล่ออกมาพร้อมกันเหมือนกันนะคะ บรรยากาศยามเย็นของเราเนาะแม่ๆสนุกสนานนะคะ ที่บ้านทลาดนะคะ ดีที่สุดก็คือมีแหล่งน้ำนะคะ ที่หลายสระน้ำเลยมีแบบให้น้องช้างของเราได้ลงอาบลงเล่นแบบสบายใจเลยนะคะ สิ่งที่ดีก็คือมีสระน้ำนี่แหละเนาะแม่ๆนะคะ อาสิงห์บอกว่าผมก็คิดถึงเหมือนกันครับ ไม่ใช่แค่โพนี่ครับ ดูนะคะ อยู่กับเจ๊เจ๊บ่อยนะคะแม่ๆสำหรับน้องสิงห์นะคะ บรรยากาศยามเย็นของเราก็จะประมาณนี้นะคะแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยังไงน้องไพเองก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคำเมินนะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไพเองก็ต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ FC ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ดูน้องโพบอกว่าพี่หมื่นอย่าเพิ่งไปครับ อย่าเพิ่งไปครับนะคะ ดูนะคะ มองตามด้วยนะคะคำหมื่นยืนรออยู่ที่บนฝั่งสระน้ำนะคะ น้องโพอาบน้ำอยู่นะคะ บายบายนะคะ